สวัสดีครับนักเรียนครับ เราก็มาพบกันในรายวิชาสุขศึกษานะครับ ใน วันนี้นะครับในสัปดาห์นี้นะครับ เราก็เรียนกันถึงหน่วยการเรียนรู้ที่ 9 แล้วนะครับ ในหน่วยการเรียนรู้สุดท้ายของเทอมนี้นะครับ ชื่อเรื่องของมันก็คือการป้องกันและหลีกเลี่ยงสถานการณ์ คับขันนะครับ ตัวชี้วัดเนี่ยก็จะมี 1 ตัวนะครับ ก็คือการใช้ทักษะชีวิตในการป้องกันตนเองนะครับ และหลีกเลี่ยงสถานการณ์ที่คับขันนะครับ ที่อาจจะนำไปสู่อันตรายได้นะครับ อันนี้คือผังสาระการเรียนรู้นะครับ ในเรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้ก็คือ ความหมายและอันตรายของสถานการณ์คับขันนะครับ แล้วก็ แนวปฏิบัตินะครับ เมื่ออยู่ในสถานการณ์คับขันนะครับ แล้วก็อาจจะมีในข้อนี้สัก 2 ข้อ 3 ข้อนะครับนั่นคือการ ป้องกันและหลีกเลี่ยงสถานการณ์ที่คับขันที่อาจจะนำสู่อันตรายนะครับ ในหัวข้อแรกนะครับก็คือการ ป้องกันและหลีกเลี่ยงสถานการณ์คับขันนะครับ ความหมายของ อันตรายของสถานการณ์คับขันนะครับเขาก็ให้ความหมายว่านะครับ ภาวะหรือเหตุการณ์นะครับ ที่กำลังประสบนะครับประสบอยู่ณเวลานั้นนะครับ ซึ่งก่อให้เกิดอันตรายนะครับ และ ความไม่ปลอดภัยนะครับ อันตรายเนี่ยของสถานการณ์คับขันเนี่ยก็จะมีดังต่อไปนี้นะครับ ที่เขากล่าวมานะครับ ก็คือข้อที่1นะครับ คือทำให้เกิดการบาดเจ็บนะครับ สูญเสียอวัยวะของร่างกายนะครับ ทำให้เกิดความพิการนะครับ แล้วก็อาจจะถึงขั้นเสียชีวิตนะครับ2นะครับ ก็คือทำให้เสียใจนะครับ เศร้าโศกนะครับ ซึมเศร้านะครับ ก็ข้อที่3นะครับ ก็คือการ ทำให้ครอบครัวเนี่ยต้องรับภาระ ขออภัยต้องรับภาระหนักนะครับ หาก ผู้นำครอบครัวนะครับ ต้องเสียชีวิตหรือพิการนะครับ ก็จะทำให้สังคมเนี่ยขาดคนทำงานนะครับ ก็มันจะส่งผลกระทบต่อครอบครัวนะครับ ที่เขาต้องรับภาระต่อจาก บุคคลนั้นนะครับ ก็คือข้อต่อมาข้อที่4นะครับ ก็คือ เกิด ความสูญเสียทางเศรษฐกิจนะครับ อันนี้คืออันตรายของสถานการณ์คับขันนะครับ ที่เขากล่าวมาก็จะมี4ข้อก็จะประมาณนี้นะครับ เรนี้เราก็จะมาดู ในเรื่องต่อไปก็คือแนวปฏิบัตินะครับเมื่อนักเรียนเนี่ยอยู่ในสถานการณ์คับขันนะครับอันนี้คือแนวปฏิบัติเมื่อนักเรียนอยู่ในสถานการณ์คับขันนะครับอย่างแรกที่นักเรียนต้องทำเลยก็คือ 1. ตั้งสติให้ดีนะครับตั้งสติอย่าเพิ่งตื่นตระหนกนะครับพยายามตั้งสตินะครับ แล้วก็คิดหาทางว่าจะทำยังไงต่อไปนะครับ หาทางไหน คิดวิธีหาทางเอาตัวรอดนะครับโดยรวบรวมความคิดก่อนนะครับแล้วค่อยไป กองว่าวิธีไหนจะถึงจะปลอดภัยต่อเรามากที่สุดนะครับข้อที่2ก็คือ ถ้าบุคคลนั้นจับ บังคับหรือทำร้ายนักเรียนเนี่ย หรือจะทำร้ายนักเรียนเนี่ยให้นักเรียนเนี่ยใช้วิธีการต่อรองมาก่อนนะครับ ต่อรองว่า อย่าเพิ่งทำร้ายนะครับพูดใช้คำพูดที่สุภาพกับเขาไว้ก่อนนะครับให้เขาเนี่ยใจเย็นลงนะครับอย่าไปใช้คำพูดรุนแรงหรือด่าทอเขานะครับ เพราะอาจจะทำให้นักเรียนเนี่ยเกิด มีการบาดเจ็บโดนทำร้ายได้นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็น ถ้าเป็น อุบัติเหตุได้รับบาดเจ็บเนี่ย ให้นักเรียนเนี่ยใช้หลักปฐมพยาบาล เท่าที่จะทำได้นะครับอย่าทำเกินกำลังของเราเพราะ สิ่งไหนที่เราไม่รู้เราก็ไม่ควรทำเพราะอาจจะทำให้ผู้ประสบ อุบัติเหตุเนี่ยบาดเจ็บหนักยิ่งขึ้นนะครับ ข้อต่อไปนะครับข้อที่4นะครับ ควรอยู่ห่าง ขออภัยครับควรห่วงชีวิตของตนเองนะครับมากกว่าทรัพย์สินนะครับ อันนี้สำคัญมากๆนะครับ ไม่ควรห่วง ห่วงทรัพย์สินได้มากกว่าชีวิตนะครับเพราะถ้าเกิดเราเสียชีวิตขึ้นมาเนี่ยเราไม่สามารถเอาทรัพย์สินเหล่านั้นเนี่ยไปด้วยได้นะครับมีแต่จะทำให้บุคคลที่มาเอาของเราไปเนี่ยได้แทนนะครับ โอเคข้อต่อไปก็คือ เหมือนในหนังครับนี่คือการสังเกตและจดจำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้ได้มากที่สุดนะครับ เพราะอาจจะเป็น มีประโยชน์เมื่อเรา ต้องไปให้ความนะครับแจ้งความอย่างนี้นะครับ ข้อต่อไปนะครับข้อที่6ข้อสุดท้ายนะครับ ควรร้องขอความช่วยเหลือนะครับ ด้วยการตะโกนนะครับ ตะโกนนะครับดังๆนะครับการใช้โทรศัพท์นะครับหรือวิธีอื่นที่ทำให้ ผู้คนรอบข้างเนี่ยรู้ว่าเราอยู่ตกอยู่ในสถานการณ์อันตรายนะครับอันนี้คือ6ข้อเมื่อนักเรียนเนี่ยอยู่ในสถานการณ์คับขันนะครับ ข้อต่อไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ แนวปฏิบัติเมื่อนักเรียนเนี่ยอยู่เมื่อนักเรียนเป็นผู้ช่วยเหลือของ ผู้ที่อยู่ในสถานการณ์คับขันนะครับ ก็จะมี6ข้อเหมือนเดิมนะครับอย่างแรกที่นักเรียนต้องทำเนี่ยก็คือ ตั้งสติเหมือนเดิมนะครับ เหมือน ผู้ประสบสถานการณ์คับขันนะครับ ตั้งสติให้ดีนะครับ คิดหาทางช่วย ก่อนนะครับ คิดว่าเป็นไต่ตองนะครับ ว่าวิธีไหนเนี่ยมันจะปลอดภัยต่อ ผู้ประสบ สถานการณ์คับขันนะครับ ข้อที่2นะครับ ก็คือการเข้าไปช่วยเหลือนะครับ จะต้องไม่เป็นอันตรายต่อตัวนักเรียนเองนะครับ เมื่อนักเรียนไปช่วยเนี่ย นักเรียนต้องไม่บาดเจ็บกลับมานะครับ ต้องคิดหาวิธีที่ไปช่วยแล้วไม่เป็นอันตรายต่อตนเองนะครับ เพราะ ข้อที่3นะครับ การเข้าไปช่วยเหลือเนี่ย นักเรียนจะต้องไม่ทำให้สถานการณ์แย่ลงนะครับ เพราะ จะทำให้ตัวเองเนี่ยจากเป็นผู้ช่วยเหลือกลายเป็นผู้ประสบ สถานการณ์เสี่ยงนั่นเองนะครับ ก็จะทำให้เหตุการณ์นั้นมันแย่ลงไปเรื่อยนะครับ ข้อที่4นะครับ ถ้าผู้ประสบภัยเนี่ยได้รับบาดเจ็บนะครับ นักเรียนควรใช้หลักการปฐมพยาบาลนะครับ หรือการเคลื่อนย้ายผู้ป่วย ถ้านักเรียน ทำเป็นนะครับ ถ้าทำไม่เป็นนะครับ ก็ให้ปฐมพยาบาลเบื้องต้นไปก่อนนะครับ อย่างเช่นซับแผลนะครับ ถามอาการของผู้ประสบภัยที่ได้รับอุบัติเหตุนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ถ้านักเรียนเนี่ยมี รู้ในเรื่องของการเคลื่อนย้ายนะครับ ของผู้ป่วยเนี่ยนักเรียนก็สามารถ ทำได้เลยนะครับ เพราะจะเป็น ประโยชน์ต่อผู้ประสบภัยนะครับ ข้อต่อไปก็คือการสังเกตนะครับ และจดจำสถานการณ์ที่ตนเองเห็นให้มากที่สุดนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อการติดตามคนผู้ร้ายนะครับ ในการดำเนินคดีของตำรวจนะครับ และก็จะเป็น ประโยชน์มากๆนะครับ ของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่สามารถติดตามคนร้ายได้นะครับ ข้อที่สุดท้ายแล้วนะครับก็คือ ของนักเรียนที่เป็นผู้ช่วยเหลือเนี่ยนะครับ คือควรตะโกนเรียกให้คนอื่นเนี่ย มาช่วยในกรณีที่ ต้องใช้คนช่วยเหลือเนี่ยหลายคนนะครับ ให้ตะโกนเรียกในหลายคนครับ ตะโกนดังๆนะครับ หรือ ถ้าคนไม่มีคนอื่นในที่นั้นเราก็ควรติดต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ หรือ ผู้ที่มีประสบการณ์นะครับ ในด้านนี้นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็จบไปแล้วนะคือแนวปฏิบัติในของ ผู้ประสบสถานการณ์คับขัน แล้วก็ผู้ช่วยเหลือนะครับ อันนี้เราก็จะมาดูในเรื่องของ การป้องกันนะครับ และการหลีกเลี่ยงสถานการณ์ที่คับขันนะครับ ที่อาจจะนำไปอยู่ขออภัยนำไปสู่อันตรายนะครับ ก็คือสถานการณ์คับขันเนี่ย ที่พบในไทยมากที่สุดเนี่ยนะครับ ก็คือ ขออภัยครับก็คือ สถานการณ์คับขันที่พบในสังคมไทยและก่อให้เกิดอันตรายต่อผู้ประสบภัยนะครับ มีหลากหลายนะครับ ผู้ประสบภัยนะครับจะต้องรู้จัก ป้องกันตนเองนะครับแล้วก็หลีกเลี่ยงสถานการณ์คับขันนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์ของตัวเองเพื่อให้ตัวเองปลอดภัยนะครับ แล้วก็ลดระดับความรุนแรงที่จะเกิดขึ้นในอนาคตได้นะครับ ก็จะมี ตัวภัยเนี่ยภัยของสถานการณ์คับขันนะครับ ก็มาดูนะครับ ข้อที่ 1 ก็คือภัยจากบุคคลนะครับ เมื่อนักเรียนเนี่ยถูกคนร้ายจับตัวเป็นตัวประกันเนี่ยนะครับ นักเรียนอย่าเพิ่งตกใจนะครับ ให้ตั้งสติให้ดีก่อนแล้วก็หาทางออกค่อยๆหาทางออกนะครับ 2. เมื่อนักเรียนถูกคนร้ายจี้หรือปล้นนะครับ อย่าคิดจะต่อสู้กับเขานะครับ เพราะเสียดายทรัพย์นะครับ เพราะอาจจะทำให้ตัวนักเรียนเองเนี่ยเกิด ได้รับอันตราย ผู้ร้ายในจี้ที่จี้อยู่อาจจะทำร้ายนักเรียนได้นะครับ ข้อที่3ก็คือ ถ้านักเรียนถูกบังคับหรือ ข่มขืนนะครับ พยายามพูด ขอร้อง ด้วยคำสุภาพนะครับ เพื่อให้ผู้ร้ายเนี่ยสำนึก นะครับ ให้ผู้ร้ายใจอ่อนนะครับ ถ้าไม่ได้นะครับ นักเรียนก็ต้อง ตะโกนขอความช่วยเหลือนะครับ อาจจะทำให้ผู้ร้ายเนี่ย ทำละเขาเรียกว่าอะไรทำแบบ ทำให้ผู้ร้ายเนี่ยบาดเจ็บสักเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวในเรื่องต่อไปครูก็จะสอนในเรื่อง ต่อไปนะครับ ข้อที่4นะครับ เมื่อคนร้ายเข้าบ้านในขณะที่เราอยู่บ้านเนี่ยนักเรียนอยู่บ้านเนี่ยให้ตะโกนไล่นะครับ คนร้ายนะครับ แล้วก็ล็อกประตูถ้าอยู่ในห้องนะครับ อย่าให้คนร้ายเข้าในห้อง แล้วก็พยายามโทรเรียก 911 ขออภัย 191 นะครับ เพื่อแจ้งตำรวจนะครับ ให้มา เคลียร์สถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ ข้อต่อไปก็คือ เมื่อนักเรียนถูกหาเรื่องหรือไปมีเรื่องทะเลาะวิวาทเนี่ยนักเรียนควรมีความ อดทนอดกลั้นนะครับ ต่อความยั่วยุของ คู่กรณีนะครับ ก่อนที่เรื่องเนี่ยมันจะเกิดลุกลามจนเป็นเกิดเหตุรุนแรงนะครับ เพราะเราไม่รู้ว่าคู่กรณีของเราเนี่ยมี อาวุธที่จะใช้ต่อสู้กับเราไหม มีมีดไหม มีปืนไหมนะครับ อันนี้ก็ควรมีความอดกลั้นนะครับ ข้อสุดท้ายนะครับก็คือเมื่อนักเรียนอยู่ในสถานการณ์ที่มีคนทะเลาะวิวาทกันนะครับทำร้ายกันนะครับ ถ้าในกลุ่มนั้นมีนัก เป็นคนที่โรงเรียนรู้จักเนี่ยต้องห้ามปรามด้วยคำพูดนะครับ แต่นะครับถ้าห้ามปรามด้วยคำพูดนะครับ ไม่เป็นผลนะครับ ให้นักเรียนแจ้งโทรแจ้งตำรวจนะครับ แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจให้เจ้าหน้าที่ตำรวจมาปราบปรามนะครับ มาห้ามปรามนะครับ ก็อันนี้คือการป้องกันและหลีกเลี่ยงสถานการณ์ของภัยตัวบุคคลนะครับ 2นะครับคือ ทักษะชีวิตนะครับ ที่สำคัญในการป้องกันและหลีกเลี่ยงสถานการณ์คับขันนะครับ ก็จะมีในเรื่องของทักษะนะครับที่สำคัญก็คือ ทักษะการเจรจาต่อรองนะครับนักเรียน การเจรจาต่อรองเนี่ย ถือเป็นการเจรจาเพื่อให้สถานการณ์คับขันเนี่ยดีขึ้นนะครับหรือจะเป็น เพื่อ เจรจาเพื่อหลีกเลี่ยงสถานการณ์เสี่ยงนั้นนะครับที่นักเรียน ควรมีนะครับทักษะการเจรจาต่อรองนะครับต่อไปก็คือ การ ทักษะการปฏิเสธนะครับ การปฏิเสธเนี่ยหมายถึง ทักษะการปฏิเสธเนี่ยสามารถใช้ได้กับทุกเรื่องที่พบในชีวิตประจำวันนะครับไม่ว่าจะเป็น ไม่ใช่เฉพาะการทะเลาะวิวาทหรือว่าอะไรนะครับเป็นการปฏิเสธการใช้สารเสพติดนะครับ การปฏิเสธในการเล่นพนันนะครับ การปฏิเสธไปอยู่ในสถานที่เสี่ยงต่อการมีเพศสัมพันธ์นะครับอันนี้คือทักษะที่เรียนควรมีหนึ่งอย่างก็คือการปฏิเสธนะครับ อันนี้คือทักษะนะครับ ทักษะของทักษะนะครับต่อไปเราก็จะมาดูในทักษะในขอไปในทักษะที่3นะครับก็คือทักษะการเอาตัวรอดนะครับ ก็คือการระมัดระวังตัวไม่ให้ตกไปอยู่ใน สถานการณ์ในอันตรายนะครับสถานการณ์ที่มันอันตรายนะครับ เป็นสิ่งแรกที่ควรกระทำนะครับ รวมถึงการไม่พกของมีค่าติดตัวโดยเปิดเผยเช่นการใส่ทองและโชว์ทอง การใส่ของแบรนด์เนมนะครับเช่นนาฬิกานะครับที่มันราคาแพงนะครับออกไปที่เปี่ยวนะครับก็คือ นักเรียนควรแต่งตัวให้มิดชิดนะครับไม่ไปเดินในที่เปี่ยวหรือที่มืดนะครับ มัน วิธีการป้องกันที่ดีที่สุดก็คือ ที่เมื่อนักเรียนพบเจอนะครับก็คือการ วิ่งหนีตะโกนขอความช่วยเหลือนะครับ ในกรณีที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้นะครับให้ใช้ ทักษะการต่อสู้เบื้องต้นนะครับที่นักเรียนมีนะครับ จึงเป็นสิ่งสำคัญเพื่อการหยุดคนร้ายไม่ให้ได้ผลลัพธ์ของคนร้ายนั้นนะครับ เราจึงควรรู้จุดอ่อนของคนร้ายเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับเรามาดูกันนะครับ ข้อที่ 1 บริเวณศีรษะนะครับ จุดที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือ ดวงตานะครับหูจมูกขมับนะครับ ท้ายทอยนะครับปลายคางนะครับ ซึ่งเราสามารถใช้นิ้วจิ้มตาหรือใช้หมัดชกเข้าไปได้ในส่วนต่างๆนะครับ ส่วนปลายคางเนี่ยนะฮะให้เราใช้อุ้งมือเนี่ยกระแทกนะครับเพื่อ กระแทกนะครับบ้องหูเราอาจใช้ บ้องหูคนร้ายนะเราอาจใช้มือตบนะครับ ก็จะสามารถหยุดคนร้ายได้นะครับ ข้อต่อไปนะครับก็จะเป็นในเรื่องของ บริเวณลำคอนะครับ นักเรียนเนี่ยก็สามารถใช้หมัดชกหรือใช้สันมือเนี่ยสับไปที่ลูกกระเดือกได้นะครับทำให้คนร้ายในบาดเจ็บนะครับ ข้อต่อไปก็เป็นลิ้นปี่นะครับ ก็นักเรียนก็สามารถชกหรือเตะหรือถีบในที่ลิ้นปี่ได้นะครับทำให้ผู้ร้ายเนี่ยจุกไประยะหนึ่งนะครับ ข้อนี้ทีเด็ดครับก็คือ สามารถกระแทกด้วยเข่านะครับเตะไป อวัยวะเพศสืบพันธุ์ชายนะครับหรือบิดอย่างแรงนะครับก็ทำให้ ผู้ร้ายเนี่ยหยุดได้นะหยุดการกระทำทำร้ายเราได้ ไปในช่วงขณะหนึ่งนะครับ ส่วนจุดอื่นๆเช่น ไหปลาร้าหัวเข่านะครับ ก็สามารถ ใช้ถ้าเป็นหัวเข่าก็อาจ ใช้ฝ่าเท้าในถีบไปที่หัวเข่าแรงๆนะครับก็จะสามารถทำให้คนร้ายเนี่ยบาดเจ็บที่หัวเข่าได้นะครับ อันนี้คือทักษะการเอาตัวรอดนะครับเมื่ออยู่ในสถานการณ์ที่คับขันนะครับ เราก็จะมาพูดถึงในเรื่องสุดท้ายของวันนี้นะครับก็คือการป้องกันตัว ด้วยมือเปล่านะครับ เขาก็บอกว่าหากไม่สามารถหลีกเลี่ยงนะครับการต่อสู้ นะครับให้นักเรียนตั้งสติให้ดีแล้วสังเกตว่าคนร้ายมีอาวุธหรือไม่นะครับมีจำนวนกี่คนนะครับประเมินสถานการณ์เพื่อเตรียมความพร้อมในการรับมือกับผู้ร้ายนะครับ ซึ่ง ตัวอย่างสถานการณ์นะครับในสถานการณ์นี้นะครับก็คือ ตัวอย่างสถานการณ์ครับ วิธีป้องกันตัวด้วยมือเปล่านะครับอันนี้สถานการณ์ก็คือเมื่อคนร้ายจับมือของเราหนึ่งข้างนะครับ ในรูปนะครับผู้หญิงคือผู้ประสบภัยนะครับ เสื้อดำผู้ชายเสื้อดำก็คือคนร้ายนะครับ เขาก็บอกว่า1ถ้าคนร้ายคว้าข้อมือ ของ ข้างใดข้างหนึ่งของเรานะครับของเราไว้นะครับ ให้เราเนี่ย ใช้อีกมืออีกข้างเนี่ยจิ้มไปที่ดวงตาของคนร้ายอย่างแรงนะครับทำให้คนร้ายเนี่ย เคืองตานะครับ แล้วแทงเข่าไปที่อวัยวะเพศของคนร้ายนะครับอวัยวะขออภัยอวัยวะเพศชายนะครับ แล้ววิ่งหนีสุดชีวิตนะครับให้แล้วก็ ขอความช่วยเหลือนะครับต่อ คนที่อยู่ในบริเวณนั้นนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับในสัปดาห์นี้ก็คือ สถานการณ์คับขันนะครับการหลีกเลี่ยงสถานการณ์คับขันแนวปฏิบัติของผู้ประสบภัยแล้วก็ผู้ประสบ ของผู้ช่วยเหลือนะครับ แล้ววันนี้ก็อันนี้ก็จะเป็นแบบฝึกหัดนะครับที่ให้นักเรียนทำนะครับในชั่วโมงนะครับ ก็เป็นแบบฝึกหัดง่ายๆนะครับใน ข้อที่1ก็จะถามว่าความหมายของสถานการณ์คับขันเนี่ยที่ครูพูดไปแล้วเนี่ยมันคืออะไรนะครับให้นักเรียนเขียนมาในใบงานที่ ครูแจกไปนะครับ ข้อที่2ก็คือ แนวปฏิบัติของผู้ประสบภัยนะครับ ต้องปฏิบัติอย่างไรนะครับ ขอย้ำของผู้ประสบภัยนะครับให้นักเรียนเขียนมานะครับ ว่ามีกี่ข้อทำยังไงบ้างนะครับ ให้เขียน ให้ครบนะครับ เพราะการให้คะแนนก็คือการเขียน ข้อมูลที่ครบถ้วนนะครับ ครูถึงจะให้คะแนนให้ได้ถูกต้องนะครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็ครูขอจบการเรียนการสอนในเรื่องของ สถานการณ์คับขันไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ